วัสดีครับ วันนี้ร้าน TD Probike นำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น BMW R หนึ่งพันสองร้อย GSA ปี สองพันสิบแปด นะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับ พร้อมของแต่งเต็มคันเลยนะครับ เริ่มจากการ์ดไฟหน้านะครับของ Wunderlich แท้ ชุดไฟตัดหมอก สอง ชุดนะครับ ครับผมการ์ดหม้อน้ำของ Wunderlich อกล่าง Wunderlich นะครับ แล้วก็ตัวตีนเป็ดนะครับของ Wunderlich นะครับ ครับผมปี๊บ บี เอ็ม สามใบนะครับ รถสวยๆเลยคันนี้นะครับปี๊บ บี เอ็ม แท้ สาม ใบนะครับครับผมดูได้เลยนะครับ ดูสภาพรถโดยรวมฝาครอบวงครอบวาล์วสวย cat บง crash bar พร้อมนะครับ มีตัวต่อแฮนด์มาด้วยนะครับคันนี้ครับผมแล้วก็ขาจับโทรศัพท์นะครับอ่ะดูเลขไมล์ดูเลขไมล์กันดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เลขไมล์อยู่ที่หมื่นกับเก้าร้อยสิบโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ ครับผมอ่ะลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูครับ ครับ คันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก TD Probike นอกจากเราขายนะครับ เรายังรับซื้อ bigbike ทั่วประเทศ ให้ราคาที่คุณพอใจนะครับ บี เอ็ม Triumph ผมไม่เป็นสองรองใครแน่นอน เช็คกันเข้ามาครับผมครับ